เมื่อเจอไอ้เกย์ขายตัวหน้าเซเว่น นี่พี่หนูหิวแล้วอ่ะเราไปซื้ออะไรกินกันไหม พี่ว่าน่าดีนะ นี่ไงเซเว่นอยู่ตรงนี้ไม่ใกล้ไม่ไกล อยู่หน้าโรงเรียนเราเลยงั้นเราไปซื้อกันดีกว่า นี่พี่นี่มันตัวอะไรอ่ะ ไหนพี่ขอดูหน่อย เฮ้ย เฮ้ย มีอะไรเหรอพี่ เขามาเต้นโซทำไมอ่ะ หนูอะก็สงสัยอยู่ นี่มัน ไอ้เกย์ขายตัวหน้าเซเว่นรีบไปรีบซื้อดีกว่า นี่พี่ครับผมขอเอาแซมแซนด์วิชสองอันนะครับ
ได้จ้าคิดเงินจ้า
นี่ครับนี่ครับบ๊ายบาย
ที่หลังค่อยมาอุดหนุนหน่อยนะ
ครับครับครับรีบหนีไอ้เกย์ก่อนดีกว่า
นี่พี่ เขาเป็นเกย์จริงๆเหรอเนี่ย ไม่นะ
อืมใช่แล้วล่ะ พี่อาจจะต้องแอบดูว่าเขาอะใครอะจะมาซื้อเขา
นี่พี่บ้าไปแล้ว
พี่บ้าอะไรเล่าไอ้นี่มันบ้าต่างหากล่ะ งั้นเราอะไปแอบดูเขาก่อนดีกว่า
ก็ได้ก็ได้ อืม หนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วนะพี่
ว่าแต่ใครมาอีกอะโวยวายกันแน่เนี่ยเหมียว อ๋อ สองหนุ่ม สองหนุ่มสองสาว นี่เรามาส่องจ่าเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เขามีแฟนแล้ว งั้นเราอะไปหาแฟนก่อนดีกว่า เหมียว เอ้ยนี่มันตัวอะไรนั่นอะ ขายตัวหน้าเซเว่นครับขายตัวหน้าเซเว่นครับ ซื้อไหมครับห้าร้อยบาท นี่ไอ้เกย์น่ะเนี่ย ดีเลยฉันอยากมีแฟน มา อันนี้เงิน คมคอบ ไปเดี๋ยวฉันจะพาแกไปต่อในห้องน้ำ เหมียว โอ้ไปต่อในห้องน้ำเหรอครับ ดีเลย ดีเลย บัตเออเออเออ what the fuck ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ใครกันเนี่ยเนี่ย หนีดีกว่ากลับบ้านแล้ว นี่เธอกลับบ้านเองเลยนะ ฉันหนีเกย์ก่อนแล้ว บ๊ายบาย ฮู้